หม่สงค้ามาในเดมาออนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อห้องวันดอปริสนะคะเนาะออนตั้งโซนค่ะกว่าที่เพสซาโตค่ะนะคะเนาะดนีมยจิมเข้ามายากออมาดีนายค่ะติดเต็มริดค่ะเนาะเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษค่ะเนาะเต็มว่า D R O P ดอบนาะ I C E R I D เนาะดอบริดเนี่ยอันนี้ค่ะ เดี๋ยวเป็นสีของของในเกรนมากาก,กัะเนาะยกระเ๊กอันนี้ค้าดาวน์โหลดมาในสั่งเสื้อวาภายไปได้ดาวน์โหลดหรือว่ามันเด็กึ้นบันติดตั้งในค่ะเนาะให้เข้าค่ะกดเติตีติดตั้งในค่ะเนาะอันนี้ได้ค่ะเขา้าโหลดมากเลยเติกกว่าติดเปิดในค่ะเนาะเปิดค่ะกดเปิดค่ะเปิดยกระติกมากน,านในค่ะเนาะนนในแรงเครื่องสำอางอะไรอาหารเสริมค่ะเนาะให้เขาค่ะกดถัดไปค่ะเนาะนะคะสมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคะ่ะเนอาะอยากรรับครูบองส่วนลดแทง300บาทในค่ะเนาะเรากดถัดไปค่ะยก็สามารถทำรายได้โดย โหมดแอปพลิเคชันดอปลิ้งค่ะเนาะคขากายก็เริ่มค่ะแล้วก็มันกอดตีเข้ามาปั่นหน้าในค่ะเนาะตั้งใจในแต่มีเมนูอยู่4อันเลยค่ะเนาะนัดแรกยังก็มีโปรโมชั่นเลยค่ะเนาะแล้วก็มีตั๊กกะนะยังก็มีบัญชีค่ะก็ไม่เข้าคามาดีบัญชีค่ะเนาะยังก็เข้าคากดตีตั้งใจในค่ะเนาะลงทะเบียนเลยค่ะเนาะลงทะเบียนยังก็เข้าคามาจิ้มดีเฟซบุ๊กในค่ะจิ้มดีเฟซบุ๊กล็อกอินเข้ากว่าค่ะเนาะไปกันค่ะ พ็คันเนี้ยก็ขึ้นมาเส้นแ้วก็เขาค่ะก็ตําเนินการต่อในซื้อในเข้าในค่ะเนาะเดี๋ยวก็มันก็เด็กขึ้นมาปั่นเด็กขึ้นมาปั่นน้นในค่ะเนาะเนี่ยค่ะมีซื้อเข้าซื้อเฟซบุ๊กของเขาค่นเนาะแล้ยวก็เข้าค่ะเป็นตำแหน่งลูกค้าเนี่คะนั่งในในค่ะเนาะแล้ยวก็เขาเลื่อนขึ้นมาเห็นไหมนี่ค่ะกัน่ายเนี่ยค่ะยงไงค่ะยาวค่นเนาะอันนี้ดาวน์โหลดมาค่ะ